อ้าวก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้พบกับผมซีบิเกมเมอร์อีกเช่นเคยแล้วถามว่าตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือตู้ปลาครับผมมันคือตู้ปลาใช่ มึงจะมองเป็นเหี้ยอะไรมึงก็มองไปเถอะ <laughs> แต่ที่กูรู้มันคือตู้ปลากู แต่ว่ามันช่วยอะไร มันไม่ได้ช่วยสักนิดเลยคุณเลย ผมสร้างมาเล่นๆนะก็ ถามว่าผมตักปลายังไงครับเดี๋ยวดูนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยลูก ใจเย็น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 วัยรุ่น แป๊บเมื่อกี้กู อ๋อกูว่ารังผึ้ง นี่ก็วิธีการตักปลานะครับผมก็กดค้างเห็นปะ แต่ว่าเราต้องมีน้ำก่อนนะเราถึงจะทำได้ นี่เห็นปะ เห็นปะเห็นปะมันจะสามารถตักได้นะ คือวันนี้เนี่ย ทำอะไรวะ ผมคิดว่าไปนอนก่อนดีกว่า <laughs> แล้วมาตัดตรงนี้ด้วยเราจะมาตัดต้นไม้ตรงนี้ อยากไม่เล่นกับ ตัวโอ้ยเชี่ยโดนตีก่อนเลยมานี่ โอ้ยเชี่ยชิบหาย กูมีชุดเกราะกูไม่ตายหรอก คือปากเลย เจ็ด แล้วเราก็เจอของบางอย่างด้วยนะครับผมนั่นก็คือปราสาทไม่ใช่ปราสาทใต้น้ำของไอ้พวกนั้นนะมันเหมือนสิ่งก่อสร้างใต้น้ำนะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะมัน คือตามจริงอ่ะมันมีไอ้เศษของนี้ด้วย คือมันมาเป็นบล็อกเลยนะแต่ผมทุบออกแล้วแม่งก็ได้แค่สองอัน บ้า ทำไมกูถึงทำ มันไม่ได้สักทีวะ ขี่เรือไปก่อนดีกว่า ขี่เรือไปดีกว่านะ ดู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  ดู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 โอ้เชี่ย แป๊บนึงนะทุกคนนายทุกคนเห็นฟองไหมทุกคนเห็นฟองไหม นั่นแหละมา เดี๋ยวเวลาฮีโร่ นี่ทุกคนเห็นปะมันจะเป็นอย่างนี้เว้ย โอ้โอ้โอ้ เค pickaxe มา ถามว่าทำไมผมถึงไม่ขุดตั้งแต่ทีแรกกูขี้เกียจ อุ้ยเชี่ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอ้ โอ้ โอ้ไอ้เหี้ย โอ้ไอ้เหี้ยโอ้ my god โอ้โหไอ้เหี้ยเลือดจะหมดไอ้เปรตเอ้ย โอ้กูลืมไปกูไม่มี ลูกธนู ตายได้หน้างูฮ่าฮ่าฮ่า ไอหัวโปกเลย เดี๋ยวนี้เราจะลงเหมืองนะครับผมก็เหมือนเดิม โอโจด้วย <laughs> อ่ะไป แล้วก็ นี่กูจะใช้ขวานเยี่ยแม่งอยู่ใกล้ๆมือนี่แล้วฟาร์มวัวเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ก็ ประมาณนี้นะครับผมก็นะ เดี๋ยวเราจะมาเคลียร์ตรงนี้กันด้วยนะเราจะมาเคลียร์ต้นไม้ตรงนี้ โอ้ยเชี่ย กูไม่น่าเล่นพี่เลยเลย โอเค โชคดีแม่งไม่ไปโดนเลย อ๋อ แป๊บนึงครับทุกคน ใส่ ยังไม่เต็มตัวครับ คนดูเขาอาจจะบอกว่ากูเล่นเชี่ยอะไรอยู่เนี่ย <laughs> กูก็สงสัยตัวเองเหมือนกัน เฮ้ยกูเล่นเชี่ยอะไรอยู่ อ้าวมาแล้ว ก็ทีนี้เนี่ยเราจะ เตรียมของให้ดีก่อน โอ้ธนูกูมีแล้วเหรอ แล้วก็พั่ว เตรียมไว้ แล้วก็อะไรอีก ไม่มีอะไรละมาลงไปกันเถอะลงไปเหมือง นะลงเหมืองกัน แล้วอาจจะได้แหละเอ้ยเดี๋ยว อย่างที่กูคิดโอ้ ดูสิมีเพื่อนมารับฉัน ไอ้กระโปรง โอ้โห คนคือว่ามืดมาก แล้วคือผมไม่อยากจะลงไปตรงนี้แบบ ผมรู้แหละเป้าหมายของผมก็คือตรงนี้ ขอ น้ำมันไหลมาทำไม กูกั้นตรงนี้ไว้ ไม่ โอ้โชคดีก็กั้นด้วยอย่างนี้ โอ้ทุกคน แย่แล้วทุกคน No โอเค โหทุกคน แย่แล้ว อ่ะ cast เกมอยู่ cast เกมอยู่ ผายยังไงเฮียแล้วกูไม่น่าลงมาเลยเฮียแล้ว ชิบหายแล้วทุกคน หนึ่งสองปึ๊บ เชี่ยได้ไหมโอ้ โอ้ step นี้กูยังอยู่โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคกูต้องออกมา ออกไป โอ้โหแม่งก็อยู่ที่เดิม ยังอยู่ที่เดิม ยังอยู่ที่เดิมโอเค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 เจอแล้วเจอแล้ว เกือบทุกคนเกือบไป กูไม่น่าลงมาเลย ความแมงมุมผมอยู่เป็นไงแล้ว โอเค ข้างหลังผมจะเตรียมทอดมานะครับผมนะรับรองวันนี้เราต้องลงไปให้ได้นะ อย่าเพิ่งเก็บปิดคลิปไปนะเดี๋ยวผมลงให้ นะผู้ความท้าทาย ใครก็จะไปรู้แหละว่าถ้าลงไปเราอาจจะเจอของดีๆก็ได้นะทุกคน ไป เดี๋ยวทอนเถอะ โอ้โลก เกือบหายเอา ในกล่องสิ ก็มีของเยอะนะแต่ไม่มีฐาน โอเคงั้นเดี๋ยวเราก็ค่อยน้อยกันนะ เดี๋ยวพี่เนี่ยจะ ลงไปเอาโอ้ไอ้เหี้ยทำไมกูถึงทำอย่างนี้ไม่ได้แล้ววะ โอ้ยแย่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  very sad 1 2 3 แป๊บนะครับทุกคน เราต้องทำหลุมตรงนั้นให้ได้ ตรงนี้นั่นแหละมา เดี๋ยวละเราต้องขึ้นให้ได้เราต้องขึ้นให้ได้นั่นแหละ ขึ้นอย่างนี้ก็เกาะออกมานะฮะเป็นไงวิธีง่ายๆครับ ใช่ไหมถามว่าทำไมผมถึงต้องขึ้นมาตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้จะมีต้นไม้อยู่ โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหแล้วกูต้องขึ้นไปอีกนะ ใช่ไหมเนี่ย โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วกูก็ต้องขึ้นไป แย่แซดด้วย ชิบหายชิบหาย โอ้โหเหี้ยแทนที่กูจะ เอาละครับทุกคนเรา เดี๋ยวขอตัดตรงนี้ไปก่อนนะ โอเคตอนนี้ผมก็ขึ้นมาถึงแล้วนะก็นะ ใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะครับทุกคน บ้านผมต้องขุดนะ ขุดทิ้ง ขุดทิ้งแม่งหมดเลย โอเค หวังว่ากูจะไม่ตก ไอ้เหี้ยกูเพิ่งพูดไปชาตินรก เหี้ย ไอ้สัตว์ตกอีกแก โอเคเหลือแค่สองอัน เหลือแค่สองอันเราทุกคน ไม้เหลือแค่สองอันนะ ไม้เหลือแค่สองอัน แล้วกูจะพูดทำไมเยอะแยะวะเหี้ยไม้อยู่แค่สองอันไม้อยู่แค่สองอันเหี้ย โอเค โอเค ประมาณนี้ ปุ๊บ ทีนี้แหละไม้ก็หมดแล้วฮะ ไม้หมดแล้ว ไม้ก็หมดแล้ว เราจะร้องทำไมเหี้ย โอเคเดี๋ยวเราต้องไปตรงนู้นอีก มาแล้วเราต้องมาตัดไม้ตรงนี้อีก เยดู โคตรเสียเวลาเลยเหี้ย part นี้ <laughs> โคตรเสียเวลากับการขึ้นต้นไม้โง่ๆแค่ต้นเดียว แล้วพูดพร่ำอะไรกูก็ไม่รู้ ไอ้บ้าเลย คือ part นี้คือ part ที่เสียเวลามากในการตัดต้นไม้ ดูเลือดกูดิ เอาเฮ้ยเชียทางออกอยู่ไหนอ๋อนี่ ไปเผาถ่าน อันนึงจะต้องขุดตรงนี้เพื่อความสวยงาม เราจะเอาไอ้ของพวกนี้มาเกะกะเราไม่ได้ ทำเพื่อความสวยงาม มานอนเลย อุ้ยไม่ใช่ตรงนี้ ไม่ใช่ตัวครับ แม่ แม่เมื่อกี้แม่ผมมาครับแม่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  แม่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  โอเคแล้วทีเนี้ยเราจะต้องมารอกันนะครับผมเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ถ่านเสร็จ เอาล่ะก็ตอนนี้นะก็ ถึงเวลาเป็นที่แล้วเดี๋ยว โอเคทอสกูก็มาแล้ว อะไรของกูวะไอตอนนั้นก็ทำได้โต ใช่ไหมกูไม่ได้พี่เลและยัดแปะ แซด แสดงว่าฝีมือกู drop ไปแล้วใช่ไหม กูเสียใจแค่ตรงนี้ได้ไหมวะโอเค อย่างนี้แล้วก็ เวลาถึงช่วงโง่ๆ ที่พวกคุณรอคอย อึ๊บ นั่นไงมันมีถ้ำอยู่แป๊บนึง ต่อไปไง ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมก็เอาบล็อกหินมา ปุ๊บตรงนี้ไว้ตรงนี้ อันนี้สว่างสดใส เดี๋ยวได้ทอดนะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ ค่อย ขยับตัวแล้วสรุปคือ มึงหลอกกูมาเหรอ ไอ้บ้า นี่มึงหลอกกูมาเหรอ ก็ดีไงหลอกกูมา แต่ว่าข้างในนี้ไม่มีใช่เลยเฮ้ยแต่ว่า จริงด้วยเราใช้ประโยชน์จากมันได้คือเดี๋ยวผมจะขุดลงไป คนอื่น no พัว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  พัว ปับปับ นี่ก็นะเราจะใช้ประโยชน์ของมันจากมันยังไงนะ โอ้ยเชี่ยมันแน่งน้ำยังไม่หมดอีกวะ ฟักยู เดี๋ยวคงต้องแบบว่าคือไงเดียว คือลือนะ โอ้นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว กูนึกว่าจะไม่มีส้นตีนเลยให้กูลงมาฟรีๆป่ะ แต่เหมือนนี่จะเป็นห้องอะไรสักอย่าง ไปทางนี้ไหม ถ้าไปทางนู้นถ้าเราขุดไปก็ เราน่าจะจมอะไร จมส้นตีนเลยตายหมดนะ เหล็กเอาเหล็กตรงนี้ โอ้โหคือแบบว่า ตอนนั้นก็มาแล้วไม่ค่อยคุ้มอะครับพี่น้องแล้วกูจะพี่น้องไง โอ้โหเฮ้ยแต่ว่าได้เหล็กเยอะอยู่ เหล็กเยอะอยู่นะ เออเนี่ยได้ละ ไปทางนู้นนะ เราต้องไปทางนู้นนะ อึ๊บ เชี่ยไม่ใช่อย่างนี้ไอ้บ้าไอ้เชี่ย <gasps> กูเจอทองแล้วว้าว Oh my god กูไม่เคยดีใจที่เจอทองมาก่อน <laughs> ทำไมวะ พระเจ้า พระเจ้าจอเป็นยอดมากเลย ก็ประมาณนี้นะ ทางนี้อ่ะทางนี้ ฟิสิกส์ไหมครับต้องยากครับคุณ นะ เอาพวกโอ้เชี่ยกูลืม ขอโทษ กูลืมโอ้เชี่ย กูก็ต้องมานั่งอุดช่างมันเหอะไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยเมื่อกี้กูสะใจ โอเค อุดแม่งเนี้ยช่างไป ก็ตรงนี้ก็มีทองนะ ทองปึ๊บ ต้องขุดทองไว้ตอนเดี๋ยวนี้มันหายากแล้ว เดี๋ยวนี้เนี่ยมันหายากแล้ว เราต้องเอาทองไปด้วย อึบอ่ะเราต้องเอาไปทุกอย่างนะ ทั้งเหล็กทั้งทองทั้งส้นตีนอะไรทั้งนั้นเราต้องเอาไปให้หมดนะทุกคน ก็ประมาณนี้โอ้ มันยังมีอีกนั่นเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินเยอะเกิน ทีนี้เลยกูสร้างชุดเกราะหนำใจเฮีย กูสร้างอะไรได้หนำใจเลยอ่าฮะ คือได้มาตั้ง16อ่ะ คือก็ถือว่าเยอะสำหรับผมไหมนะ อย่าบอกนะว่ามี spawner อีกอะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ต้องเข้าไปอุดนะ ผมต้องเข้าไปอุด โอ้เจอถ่านเย็ดโตมา ทีนี้ก็สามารถสร้าง แบบว่าทอสได้เพิ่มแล้วนะจะได้ไม่ต้องขึ้นไป โอ้โหโชคดี คนมันโชคดี คนมันโชคดีอะครับพี่น้องโอ้โห โอเคเจอถ่านกูก็เย่ ได้ครับทุกคน คือผมจำได้ผมเอาไม้มาใช่ไหมโอเคเอาไม้มา เอาไม้มาก็โต๊ะคราฟ โอ้โหมันสร้างในตัวได้กูลืม เสียไม้ไปฟรีแก โอ้ ของเหล็กกูก็จะพังเออจริงด้วย กูลืมไปได้ไง แต่เราก็ยังไม่มีถ่านอยู่ดี เพราะว่าถ่านเราเนี่ยเอาไปสร้างอะไรพวกนั้นหมดแล้ว คือพี่แกเหล็กเราก็จะพัง มา ตรงนี้ก็เราก็จะขุดไปเลย ขุดลงไป ขุดลงไปนะคุณขุดลงไปเลย แต่กูคิดว่ากูยังไม่ลง กูจำทางไม่ได้อ่ะ เราต้องไปก่อนนะ คือวันนี้คือมันดีมากเลยเว้ยคือไม่คุ้มก็ น่าจะพูดไม่ได้เพราะว่า มันก็เยอะใช้ได้เหมือนกันไอ้ตรงนี้แม่งไม่คุ้ม แต่ก็คุ้มไปอีกแบบนะ หมายความว่ากูอะ เอ้ยแล้วกูจะขึ้นไง เป็นทางขึ้นกูอยู่ตรงนู้นใช่ไหมหรือไงวะ เออตรงนี้ ชัวร์ นั่นเนี่ย ใช่เลยเนี่ยอ่ะไป ก็ตรงเนี้ย โอ้ นั่นเหี้ย อ๋อแต่ก็ที่นี่มันก็น่ากลัวอยู่นะคือแบบว่า คือถ้าเราเล่นออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่น่ากลัวแต่ว่า ถ้าเราเล่นแบบเนี้ยคือมันก็น่ากลัวอีกแบบ หมายความว่าไงวะที่กูพูดอยู่เนี่ยเอ้ยเหี้ยคือตอนนี้กูไม่พูดกูพูดอะไรไม่รู้เรื่องแล้วตอนเนี้ย เออ อ้าวไป เอา กลับบ้าน แต่ว่าใช่สิตรงนั้นมันคือมีอะไรกัน ตรงนั้นมันโอ้โหมีทางนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมคงต้องแบบว่าลูกใช้สเต็ปดรีมเอาจะเทไม่ได้ หินมัน โดนหัว โอ้โห นั่นไง ก็ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะครับผม สำหรับที่ใครชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กับผมด้วยนะครับผม และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย ทุกๆคน ระหว่างที่ผมเล่นอยู่เว้ย ดู ผมได้มานี่มา ว้าว ว้าว ดูดิ ผมว่ายน้ำไปตรงนู้นเว้ย แล้วผมก็ไปเจอเว้ย เย็ดโด้ แป๊บนึง เดี๋ยวฟังเสียงชัดๆ ว้าว เป็นไง เป็นไง โอ้ แป๊บนึง เดี๋ยวผมขอเบาเสียงก่อนนะ โคตรดีเลย โอ้ มาครับทุกคน โอ้โห คือแบบว่าโคตรโชคดีอะ กูว่ายน้ำไปมั่วๆก็เจออะ คือแบบว่า คือนั้น <gasps> กูหิว กูหิวมากเลย หิว ไม่ใช่หิวนะ หิวข้าว เหี้ย ไม่ได้กินข้าวเช้าอยู่ แป๊บนึงนะ ผมขอกดตรงนี้คืนก่อน แป๊บนึง ฟังเสียงชัดๆ ก็จบลงแค่นี้แหละนะ อันนี้คือจบจริงๆแล้วนะ อันนี้จบจริงๆนะ